ครับผมจ๊ะเอ๋มือหนึ่งมาแล้ววันนี้ไม่ได้มาเล่นตู้สล็อตตู้ผลไม้นะครับ มาแจ้งข่าวแจ้งข่าวเรื่องตู้สล็อตตู้ผลไม้นะครับ พอดีไม่มี ตู้ถ่ายเลยมาดูไร่ด้วยครับพามาดูไร่ข้าวโพดด้วย background <laughs> หักหักข้าวโพดดูดูหักข้าวโพดไปด้วย พอคุยเรื่อง ตู้สล็อตแจ้งข่าว เอฟ ซี ครับ โดน โดนยกตู้ไปได้สี่ห้าวันแล้ว โดนแจ้งครับโดนโทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งครับ โดนโทรแจ้ง มี มายกตู้ไปบอกว่ามี คนแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งมางั้น ตำรวจก็บอกให้เจ้าของตู้มาเก็บไปมีปัญหา ครับก็ไม่รู้ว่าจะได้กลับมาหรือเปล่าก็รอดูอยู่ครับ รอดูอยู่เลยมาแจ้งข่าว เอฟ ซี ว่าจะ เล่นสูตร เอฟ ซี แล้วก็สูตรหน้าห้าหกหลังห้า ทีละห้าเหรียญ ตัวละห้าเหรียญให้ดูก็เลยอดเล่นเลยเดี๋ยวจะไปเล่น ไอ้ที่อื่นให้ดูครับสูตร เอฟ ซี ก็จดไว้อยู่ว่าจะเล่น ก็จดไว้แล้วสูตร เอฟ ซี เราจะเล่นให้ดูอยู่มี ที่อื่นเล่น หมู่บ้านข้างๆก็จะไปดูอยู่ เลยมาแจ้งให้ทราบก็มีปัญหาอยู่คู่เดียวก็รู้เลยรู้อยู่ครับว่าใคร ก็มีอยู่คู่เดียว ลูกค้าคนอื่นก็บ่นตามๆกันเลยครับบอกว่าน่าจะห้ามผัวตัวเองไม่ไม่ไม่น่าแจ้งครับ คนมันจะเล่นยังไงมันก็เล่นนะครับไม่มี อย่างหนึ่งเล่นก็เล่นอย่างหนึ่งอยู่ดี อย่างเหมือนกับคนกินเหล้านะครับ คนไม่กินบังคับยังไงก็ไม่กินครับ คนกินพาไปสาบาน วัดไหนออกมาก็กินเหมือนเดิมครับคนจะกินห้ามกันไม่ได้ โอ้ไม่ว่ากันครับไม่ว่ากัน ก็ มีปัญหา ตู้ก็ยกไป ยกไปไม่รู้จะกลับมาหรือเปล่าก็รอดูอยู่ หาเรื่องเงียบๆต้องรอดูอีกครั้ง ยกไปแล้ว สี่ห้าวันแล้วครับเลยโทรแจ้งให้ดู แจ้งให้ทราบแจ้งให้ทราบเลยพาดู ไล่ข้าวโพดด้วย ครับหัก ใช้คนงานหักตอนแรกว่าจะใช้รถเกี่ยวแล้วครับ ใช้รถเกี่ยว ก็เลย หักก็ดีกว่า มี ให้ชาวบ้านมีงานทำด้วยครับ ถ้ารถเกี่ยวก็ได้แต่รถเกี่ยว เขาก็ เอา เงินไปของเขาเกี่ยวเสร็จเขาก็หนีที่อื่น เราก็ จ้างคนหมู่บ้านมีเงินหมุนเวียนในหมู่บ้านด้วย ชาวบ้านมีงานทำด้วย ดูไร่ด้วยกำลังหักอยู่ข้างบนครับแปลงนี้หักแปลงนี้ มีป่ากล้วย นี่หักไปแล้วครับนี่หักไปแล้ว ไล่หักไปขึ้นทางบน แปลงนี้ยังไม่หัก แห้งแล้ว ตอนนี้ก็ ซี พี ราคาก็ แปดบาทขึ้นครับราคา ลานเล็กๆก็ซื้อเจ็ดบาทตอนนี้ครับ เจ็ดบาท ไม่หัก ลานเล็กครับลานเล็กส่วน ซี พี ก็แปดบาทขึ้น ครับ นี่ก็เก็บขึ้นรถ เก็บขึ้นรถอยู่ นี่ก็มีป่ากล้วยถึงนี่ ข้างบนก็ ข้าวโพด ตอนนี้ก็เก็บรอคนงานครับเก็บรอคนงาน คนงานนี้กระจายกันอยู่ครับแล้วก็ อีกสองสามวันคนงานก็จะ สิบขึ้นครับสิบขึ้น ตอนนี้ก็มี สองสามคน <laughs> ก็รอ ตอนแรกว่าจะใช้รถเกี่ยว ก็ก็ล้มด้วยครับก็ล้มด้วยก็เลยใช้คนหักดีกว่า ชาวบ้านมีงานทำด้วย ก็มาแกล้งข่าว เอฟ ซี เนี่ยจะรอดู ตอนนี้ไม่มีตู้เล่นแล้ว โดนยกไปแล้ว แต่ สูตร เอฟ ซี ก็ที่แจ้งมาคอมเมนต์มาก็จดได้อยู่ครับเราจะไปเล่น หาตู้เล่นให้ดู ไปเล่นสูตรหน้า ห้าหกหลังห้า หนึ่งเหรียญก็มาสามเหรียญนะได้ผล ต่อไปก็จะเป็นห้าเหรียญถ้าห้าเหรียญได้ผลก็จะไปสิบเหรียญเลย ว่าจะไป ถึงสามเหรียญ <laughs> ได้ถึงสามเหรียญเล่นได้ถึงสามเหรียญ ครับ ครับใช้รถเกษตรรถตุกตุก รถตุกตุกชาวบ้าน วันนี้มาเก็บครับมาเก็บขึ้นรถ หักกองไว้ สองสองวัน ก็มีขโมยด้วยนะครับมีขโมยด้วยมีขโมย ขโมยเขาจะขโมยอยู่กลางๆขโมยตอนกลางคืนมีขโมยข้าวโพดกัน กลางๆหักใส่ถุงปุ๋ยปอกเปลือก มีมีแล้วนะครับก็ใครมีไรข้าวโพดก็ ไปตรวจสอบดูด้วย แวะเวียน แวะเวียนไปสอดส่องดูด้วย ข้าวโพดมีราคาถุงปุ๋ยนึงก็ได้หลายตังค์ครับ ไปไปแกะขาย ก็ได้โลหนึ่งเจ็ดบาทขึ้นครับร้านย่อย แกะใส่ถุงปุ๋ยไปขายร้านย่อยนะ มิจฉาชีพ เหมือนกับขโมยข้าวเลยครับ ข้าวโพดก็เหมือนกันนะครับขโมยฝักเลย มันจะเข้าไปอยู่ข้างๆไอ้ข้างในเลย รถเกี่ยวจะไม่รู้นะครับว่าขโมยแต่คนหักแปลงในหักจะรู้ จะรู้ว่าขโมย จะหักไปเป็นหน้าเป็นหน้าครับจะหักไป เป็นหน้าเป็นหน้า ตรงไหน ไม่มีฝักจะรู้เลย คนขโมย อยู่ช่วงกลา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 งไร่เลยครับขโมย ครับก็ยาวไปนู่นครับ เป็นข้างบนนู่น นี่ก็ ฝั่งละสิบไร่ครับ ฝั่งนี้ก็สิบไร่ ฝั่งนี้ก็สิบไร่ ก็อยู่ข้างล่างอีก อันนี้ก็เก็บเกี่ยวกันไปเยอะแล้วครับหลายเจ้าแล้ว ใช้รถเกี่ยว ทั้งคนหักทั้งคนเกี่ยวทั้งรถเกี่ยว ก็อีกอาทิตย์หน้าของผม อาทิตย์หน้าคนก็จะคนงานก็จะว่างแล้วมีคนงานเยอะ ตอนนี้คนงานกระจายกันอยู่ ถ้าใช้ใช้รถเกี่ยวก็ต้องหาคนมาเก็บอีกนะครับ แต่ถ้าไม่ล้มก็เก็บ มีแปลงหนึ่งสิบไร่เขาดูดก็เก็บทั้งไร่ทั้งสิบไร่ไม่ถึงถุง ถุงปุ๋ยครับถุงปุ๋ยไม่เต็มเลยถ้าข้าวโพดไม่ล้ม เออ ถ้าข้าวโพดไม่ล้ม ถ้าข้าวโพดล้มก็ เก็บได้เป็นสองตันสามตันเลยถ้าข้าวโพดล้ม นี่ก็แห้งนะครับ ประมาณ ต่ำกว่ายี่สิบ ต่ำกว่าสามสิบแน่นอน ตอนนี้ก็ประมาณ ยี่สิบ กว่าตอนนี้ความชื้นครับความชื้น วัดความชื้นด้วย ถ้าไป ซี พี เขาก็เอา สิบสี่ ถ้าไป โรงงานเล็กเล็กกว่า ซี พี เขาก็เอายี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยตาม ถ้าโรงงานตามแถวบ้านเขาก็ เหมาไปเลยตีเหมาครับตีเหมา ความชื้นไม่วัด ก็เจ็ดบาทตอนนี้ครับเจ็ดบาท ไม่หักความชื้นครับไม่หักความชื้น แต่ถ้าไป ซี พี อย่างนี้ต้อง ความชื้นต้องต่ำครับต่ำถึงจะผ่านถ้าไม่ผ่านก็ลากกลับคืนอ่า ก็ดูคร่าวๆเดินไปสุดนู่น ก็แปลงนี้ก็สิบสิบไร่ ฝั่งนี้ ครับก็จะลืมฝากด้วยครับฝากติดตามไว้ด้วยจ๊ะเอ๋มือหนึ่ง ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วย มีคลิป หลากหลายมาเสนอให้ดู เดี๋ยวจะไปดู ขึ้นข้าวโพด วันนี้เก็บครับเก็บที่หักเมื่อวาน รถไปไหนแล้ว นี่เราก็จะทางทำทางวิ่งตรงกลาง รถออกไปแล้ว อ๋ออยู่นี่ อันนี้ก็มาเก็บครับมาเก็บ พรุ่งนี้คนงานมา นี่ครับรถตุ๊กเนี่ย วันหนึ่งก็ประมาณสองรถตุ๊กถ้าคนประมาณไม่เกินสิบคนครับได้สองรถ ถ้าสิบคนขึ้นก็จะได้สามรถ จะเต็มแล้ว นี่มีกี่คนสี่คน อันนี้มีสี่คน ก็เก็บของเก่าด้วยมีคนงานสี่คน สองสามวันคนงานก็เยอะ อ๋อ ได้ยินว่ามีเคลียร์ตำแย <laughs> ครับก็แค่นี้ก่อนครับ ฝากไว้ด้วยจ๊ะเอ๋มือหนึ่งครับผม